สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยเลยครับ ในช่วง LALIGA UPDATE อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับค่ำคืนวันนี้มาแล้วครับ ศึกใหญ่ที่รอคอยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบควอเตอร์ไฟนอลเลกแรก วันนี้มี สอง คู่นะครับ น่าดูทั้ง สอง คู่เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมที่ซานติอาโกเบร์นาเบว เรอัลมาดริดพบกับทางนั้นแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ นี่เป็นการโคจรมาเจอกันนะครับของสองกุนซือที่เอาแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกแชมป์ยุโรปมารวมกันแล้วมากที่สุดนะครับ อันเชลติสี่สมัย เป๊ปกวาร์ดิโอล่าสามสมัยด้วยกันนะครับ คู่นี้ครับสองปีก่อนหน้านี้ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับสองปีที่แล้วมาดริดผ่านซิตี้แล้วก็ไปล้มลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ ปีที่แล้วซิตี้ผ่านมาดริดแล้วไปล้มอินเตอร์และคว้าแชมป์มาปีนี้เจอกันเร็วนะครับในรอบควอเตอร์ไฟนอลใครจะอยู่ใครจะไป ว่าถึงสภาพความพร้อมก่อนซิตี้ขาดไคลวอลเกอร์ว่ากันว่านี่เป็นตัวสำคัญนะครับเป็นตัวมาร์ค วินิซุสเลยนะครับ พลาดลงสนามไปเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บอีกคนหนึ่งที่ไม่พร้อมแน่ๆก็คือเนธานอาเก้ วันนี้ครับเป๊ปจะจัดทีมในระบบ สาม สอง สอง สาม โอ้โหนะเป็นระบบที่ต้องบอกว่าเอาจริงๆมันมองได้หลายรูปแบบมากสำหรับเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับเพราะว่าเขาจะมีการเคลื่อนที่ เคลื่อนตำแหน่ง invert เข้ามาอะไรเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าสิบเอ็ดคนแรกนะครับตามคาดของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าวันนี้นะครับจะมีเอเดซอนนะครับที่น่าจะผ่านความฟิตลงเฝ้าเสา แล้วก็แนวรับจะประกอบด้วยเนลคานจีนะครับ จอห์นสโตนแล้วก็รูเบนดิอาตรงกลางมีลิโกลุยส์กับโรดรี แนวรุกนะครับ ฟิลโฟเดนจะเล่นข้างในกับเควินเดอบรอย ส่วนด้านข้างจะเป็นหน้าที่ของแจ็คกรีลิชนะครับแล้วก็แบร์นาโดซิลวาหน้าเป้าเออร์ลิงฮาลัน นี่คือ line-up ของ แมนซิตี้ตามคาดขณะที่เรอัลมาดริดไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะครับตัวที่เจ็บอยู่ แล้วก็ ยังไม่พร้อมลงสนามก็มีติโบกุกตัวกับดาวิดอาราบาส่วนเอแดนมิลิเตามีชื่อแล้วนะครับก็ต้องรอลุ้นว่าจะได้รับโอกาสลงสนามหรือไม่แต่คาดว่าคงไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง มาดริดจะเล่นในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง หรือ สี่ สี่ สอง Diamond จะมองแบบไหนก็ได้นะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นอังเดรลูนินนะครับแบ็กโฟร์แบ็กขวาใช้ดานี่กาบาคานแบ็กซ้ายเป็นแฟกลองเมนดี้คู่เซนเตอร์จะเป็นนาโชกับอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับตรงกลางนะครับใช้ชัวเมนี่โทนี่โครสแล้วก็เฟเดริโกวาเวเดหน้าต่ำจูดเบลลิงแฮมคู่หน้าโรดริโกโกเอสแล้วก็วินิซุสจูเนียร์นะครับนี่คือ line-up ตามคาดของคาร์โลอันเชลติซึ่งเจ้าตัวบอกว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์บางตำแหน่งนะนักข่าวคุณอาจจะคาดถูกสิบตำแหน่งอาจจะผิดสักหนึ่งตำแหน่งอันนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าวันเนี้ยเวลาเปิดโผมาแล้วมันจะเป็นไปตามที่อันเชลติพูดหรือเป็นไปตามที่สื่อคาดการเอาไว้หรือไม่เกมนี้มองยังไงผมมองว่า น่าจะแตกต่างจากเกมเลกสองเมื่อปีที่แล้วที่เอติฮัดสเตเดียม เลกสองปีที่แล้วที่มาดริดโดนแมนซิตี้ยำขาดลอย ศูนย์สี่ เรียกได้ว่าสู้กันไม่ได้แบบทุกกระบวนท่านะครับแต่มาวันนี้ทีมมันเปลี่ยนไป แล้วก็ผมมองว่าในส่วนของมาดริดเนี่ยนะครับวินิซิอุส จูเนียร์ โรดริโก โกเอสก็เติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งแกร่งขึ้นอีกขั้นหนึ่งมีประสบการณ์มากขึ้น การเข้ามาของจูดเบลลิงแฮมถือว่าเข้ามายกระดับเรอัลมาดริดได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้แล้วนะครับชัวเมนี่นะครับก็อยู่กับทีมมานะครับ จนมีประสบการณ์และก็ทำได้ดีขึ้นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนอกจากนี้แล้วก็ยังมีกามาวินก้าที่สามารถที่จะเข้ามาปรับเปลี่ยนได้เฟเดวาเวเด้ยังคงเล่นได้ตามมาตรฐานโทนี่โครสยังเล่นได้ตามมาตรฐานก็เรียกได้ว่ามาดริดเนี่ยมีจุดอ่อนถ้าจะมองกันจริงๆก็อาจจะเป็นตำแหน่งของนาโชเฟร์นันเดสเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ดูว่าเลเวลในการเล่นอาจจะไม่ได้สูงมากนักอย่างไรก็ตามโดยภาพรวมมาดริดชุดนี้แข็งแกร่งขึ้นกว่าปีที่แล้วผมมองว่าสู้กับซิตี้ได้ดีเลยทีเดียวซิตี้ฟอร์มดีมาตลอดนะครับรักษามาตรฐานได้ค่อนข้างดีแต่ปีนี้เราก็จะเห็นได้ว่าบางเกมที่มองว่าน่าจะชนะง่ายก็ฝืดก็เบียด ได้แค่นั้นนะครับโอเคครับในแชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขายิงประตูคู่ต่อสู้แต่ละนัดเนี่ยสามลูกตลอดซึ่งหายากมากครับที่จะมีทีมไหนทำได้แบบนี้แต่เจอกับมาดริดที่เติบเติบโตขึ้นมีจูดนะครับทำให้มาดริดมีทางเลือกในการเล่นที่หลากหลายมากขึ้นในส่วนของเกมรุกแล้วก็เกมรับก็มีส่วนช่วยมากขึ้นน่าจะทำให้สู้กับซิตี้ได้อย่างสนุกสูสี แล้ววันนี้เล่นที่เบนาเบลบ้านของเรอัลมาดริดผมมองว่ามาดริดมีเปรียบเล็กๆนะครับโอกาสออกเสมอมีแต่ถ้าจะมีผู้ชนะผมฟันธงว่าจะเป็นเรอัลมาดริดให้สกอร์อยู่ที่มาดริดชนะครับสองประตูต่อหนึ่ง